เบอร์ 1 กุน ขแมร์ ความฝันดับวูบ หลังมีกระแสดราม่าต่างๆ นานามากมายในโลกออนไลน์ ที่ชาวกัมพูชานั้นต่างก็อ้างว่า กุน ขแมร์ คือต้นตำรับของมวยไทย ประเด็นนี้ก็ได้สร้างความไม่พอใจให้ชาวไทยเป็นอย่างมาก เขมรมีการจัดฉากสร้างภาพลักษณ์สารพัดวิธี เพื่อเฉิดฉายมวยกุน ขแมร์ให้โลกได้รู้จัก และวิธีการที่ดีที่สุดก็คือ การต่อกรกับมวยไทย เพราะหากกุน ขแมร์ชนะมวยไทยได้ เขมรก็จะมีโอกาสสร้างชื่อให้กุน ขแมร์ ถึงขั้นจ้างนักมวยไทยหลายๆ คนมาให้กุน ขแมร์ซ้อม เพื่อสร้างภาพให้มวยเขมรดูน่าเชื่อถือ แต่ไม่ว่าเขมรจะลงทุ่มสร้างภาพมากแค่ไหน แต่ก็ไม่มีโอกาสชนะมวยไทยได้เลย และล่าสุดจากการแข่งขันมวยไทยระหว่างกงจักร มวยไทยจอมเก๋าจัด กับทูนเทียร่าเบอร์ 1 กุน ขแมร์ ถือเป็นไฟต์ที่สร้างความเจ็บช้ำให้กับแฟนมวยกัมพูชาเป็นอย่างมาก กับการที่ทูนเทียร่านักชกกุน ขแมร์เบอร์ 1 ของพวกเขาในตอนนี้แพ้ให้กับกงจักร ป.เปาอิน นักมวยจอมเก๋าชาวไทยแบบคาบ้าน โดยก่อนการชกหลายฝ่ายมองว่าทูนเทียร่า นักมวยเขมรวัย 25 ปี เหนือกว่ามากในชั่วโมงนี้ เนื่องจากทรายอ่างทอง กงจักร ป.เปาอิน ในวัย 35 ปี ถือว่าสภาพร่างกายและความสดเป็นรองอยู่มาก เกมการชกเป็นไปอย่างดุเดือด นักมวยเขมรเป็นฝ่ายเริ่มต้นได้ดีในช่วง 2 ยกแรก แถมยังได้นับจากการสับศอกใส่ นักมวยไทยหล่นลงไปให้กรรมการนับถึง 8 แต่ก็ไม่สามารถปิดเกมได้สำเร็จ อย่างไรก็ตามในช่วงยกที่ 3 กงจักร ป.เปาอิน ฟื้นตัวออกมาทำได้เหนือกว่าชัดเจน ขณะที่ทูนเทียร่ากลับแผ่วลงไปอย่างเห็นได้ชัด จนเข้าสู่ยกที่ 4 ทรายอ่างทองเดินหน้าสาดแข้งอย่างเมามัน จนทำให้แขนขวาของทูนเทียร่าถึงกับยกไม่ขึ้น และทรุดลงนั่งก่อนขอยอมแพ้ไปในที่สุด ซึ่งหลังการชกเจ้าตัวถึงกับต้องนอนโรงพยาบาลหนึ่งคืน อย่างไรก็ตามแพทย์เผยว่าไม่มีอาการหักแต่อย่างใด แต่เป็นเพราะความบอบช้ำของเอ็นกล้ามเนื้อทำให้แขนยกไม่ได้ พร้อมกันนี้นายเสเร จันทร รองประธานสหพันธ์มวยกัมพูชา เป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายในการรักษาให้ทั้งหมด ทำให้กงจักร ป.เปาอิน นักมวยไทยจอมเก๋า พลิกสถานการณ์กลับมาเอาชนะน็อกไปได้ในยกที่ 4 คว้าชัยเหนือทูนเทียร่าได้สำเร็จ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทั้งคู่เคยเจอกันมาแล้วเมื่อปีที่ผ่านมา ผลการชกจบลงด้วยการเสมอกัน